สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยถึง การทำดอก ในฤดูกาลของทางใต้นะครับ อันนี้ตั้งแต่ ใต้ตอนตอนกลางนะก็ไปถึงตอนล่างนะครับ ข้างบนเนี้ยน่าจะเริ่ม เข้าสู่ช่วงของเตรียมใบชุดสองแล้วนะครับ อันนี้ ชุดหนึ่งเริ่มที่จะเพสลาดเข้าสู่ระยะใบแก่บ้างนะครับ วันนี้ก็มีแดดเป็นวันที่สองเนาะ ปีนี้ เรามาสรุปกันว่าเราจะทำกันกี่ชุดใบนะครับ อันนี้เราเหลือเวลาอีก นี้เดือนเก้านะครับ อีก สามสี่ วันก็เดือนสิบตุลา ตุลาพฤศจินะครับธันวาเราเหลือประมาณ สามเดือนอ่า ในสามเดือนเนี่ยนะครับเราต้องทำใบให้ได้ อย่างต่ำเนาะอันนี้ผมได้หนึ่งชุดแล้ว ผมวางแผนทำใบสามชุดนะครับอ่ะ เราเหลือเวลาสามเดือนก่อนเข้า มกรานะมกรามันจะหนาวแล้วมกราเนี่ย นะครับ อันเนี้ยสามเดือนเนี่ยผมคิดว่า ถ้า ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีฝนเนาะไม่มีฝนเลยของปีนี้ ถ้าเราไม่มีฝนนะครับอ่ะ อันนี้ ผมก็บอกว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ไม่มีฝนเลยนะครับเพราะว่าฝน เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับช่วงเนี้ยในเดือนเดียวเดียวในช่วงเดือน เดียวกันของปีที่แล้วฝนปีนี้จะเยอะกว่านะครับ เหลือเวลาสามเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ทันแน่นอนนะครับ สามชุดใบเนาะสามชุดใบตรงที่นี่น่าจะไม่ทัน อาจจะ สุดๆแล้วสองใบกับครึ่งหนึ่งนะครับ เบื้องต้นขอทำสองชุดใบก่อนนะครับเหลือเวลาอีกสามเดือนเนาะใบนี้ก็น่าจะแก่ แล้วก็จะแตกยอดอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะตรงกับตุลา ประมาณ กลางเดือนเนาะกลางเดือน นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ก็คือให้อยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยให้เรา ปีใบชุดใหม่มานะครับอันเนี้ย ถ้าไม่ตุลาไม่โดดไปเนาะตุลาถ้าตุลาหนึ่งเดือนยังไม่มีใบแก่ คือยังไม่มีใบชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ เริ่มที่จะ สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ทันชุดใบสามชุดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะอาจจะไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราต้อง ตัวกำหนดทำชุดใบนะครับทำกี่ชุดใบดีมันก็อยู่ ตรงกับช่วงการวางแผนของ แต่ละส่วนด้วยนะครับที่นี่ผมทำกับเกี่ยวกับใต้ตอนบนเนาะนครศรีก็คือ ให้ไล่ๆนครศรีนะครับออกดอก ลงสารมกราคมก็ต้อง ประมาณปลายๆหรือต้นกุมภาเนี่ยได้ดอกแล้วนะครับได้ดอกแล้ว ปกติบางปีบางปีก็เราลงสารธันวานะสัปดาห์สุดท้ายหรือ ช่วง สองสาม วันก่อนปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับฝนมันจะหยุด อันนี้ที่ที่ผมทำมาเนาะแต่ว่าปีที่แล้วมันก็ไม่ทันนะครับแต่ว่าปีนี้ก็น่าจะไม่ทันเหมือนเดิมเพราะว่า ฝนนะครับฝนใบชุดนี้ก็ยังไม่ ไม่แก่แล้วก็เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะวันนี้เป็นวันที่สองที่มีแดดนะครับ นี่ตัวอย่างผมก็เอามาให้ดูเนาะอันนี้ต้นสาว นี่ ก็ประมาณนี้เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกัน นี่ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เราก็มาวางแผนกันล่วงหน้านะครับก็ปีนี้ สรุปว่าของผมเนาะ สองใบนี้ผมได้แน่นอนนะครับฟันธงแต่ว่าใบที่สามเนี่ย ผมบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องดูฟ้าฝนด้วย อ่าถ้ามีมีแสงแดด ในหนึ่งเดือนมีแสงแดดสักยี่สิบวันอะไรประมาณนี้แดดจัดๆนะครับแต่ละวัน ห้าหกชั่วโมงหกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยอันนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ใบชุดสามเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่า อยากได้ใบเยอะๆนะครับใบเยอะๆเพราะว่ามันเจอกับร้อนแรงอีกทีหนึ่งนะครับไปรอบปีหน้าอันนี้ป้องกันไว้นะครับผมก็เลย เน้นการทำชุดใบให้ เยอะไว้ก่อนนะครับ แต่ข้างในเราก็ต้องโดนแสงแล้วก็ต้องแต่งด้วยเนาะเออ นี่ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะสามปีนะ สามปีละ สามปีกว่าแล้วเนาะผมซื้อมาซ่อมนะครับ โอเคอันนี้ก็ สรุปว่าเราต้องได้สองชุดใบอย่างต่ำเนาะอย่างต่ำสองชุดใบนะครับทางใต้คือทุกสวนเลยแหละนะครับเป็นพื้นฐานเลยทุเรียนเนี่ยต้องได้สองชุดใบ ก่อนทำดอกนะครับ หนึ่งชุดใบเนี่ยไม่ผ่านเนาะอ่ะ ไม่ผ่านนะครับต้องได้กันต่ำอย่างต่ำเลยสองชุดใบแล้วก็ รีบจัดการให้ทันกับช่วง หนาวของพื้นที่นั้นๆเนาะพื้นที่นั้นๆที่นี่ก็ ต้นมกราคมนะครับจนถึง กุมภาพันธ์ทั้งเดือนนะครับแล้วก็ต้นมีนาคม ครึ่งเดือนของมีนาคมก็ประมาณสองเดือน นะครับสองเดือนครึ่งเนาะสองเดือนครึ่งก็จะไปเอาดอกใน ช่วงกุมภานะครับหรือปลายปลายมกราเนี่ยเราก็ต้องมีดอกละอันนี้ เราก็ต้องหนี พวก สินค้าพวกทุเรียนออกชนกันด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเราจะหนียังไงมันก็อยู่ในช่วงของลมหนาวนะครับในฤดูกาลนั้นๆของพื้นที่นั้นๆเนาะมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละจังหวัด อันนี้ผมก็ เอาข้อมูลมาคุยกันคร่าวๆเนาะ แล้วก็ลงสารก็คิดว่าเดี๋ยวพิจารณาจากฟ้าฝนอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะ ไม่เกินลิตรแหละนะครับผมลงอยู่ทุเรียน แปดเก้า ปีเนี่ยไม่เกินลิตร ก็มานี้นะครับ ที่เหลือก็นี่ มีต้นที่ เสียหายจากการทิ้งใบเก่าบ้างนะครับ สี่ห้า ต้น พวกนี้ก็ เดี๋ยวรอดูใบชุดสองถ้ามาเยอะก็ ก็รอดไปนะครับก็ทำดอกได้นะครับแต่เราอาจจะปล่อยไม่ได้ทำสารเนาะ ต้นที่แบบว่า ฟื้นฟูไม่ทันใบน้อยๆห้าสิบห้าสิบเนี่ยเออเราก็ปล่อยนะครับผมจะไม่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 ได้โฉบสารหรือพ่นสารแมคโคร อ่ะอันนี้ก็ภาพรวมทางใต้เนาะก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ อยู่ที่เรา นะครับจัดการเนาะ นี่ผมก็ วันนี้นะครับเข้ามาดู แล้วก็วันนี้ก็ทำคลิป ให้ก่อนเลยเนิ่นๆนะครับ ของฤดูกาล สองห้าหกเจ็ดทับสองห้าหกแปดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ใบ นะครับ สวนอาจจะรกๆหน่อยเนาะผมยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดหญ้าแล้วเพราะว่าเราเลี้ยงไก่เนาะ พ่นยาไม่ได้แล้วรอบนี้เพราะว่าไก่เริ่มเยอะขึ้นนะครับออกลูกมาเดี๋ยวมันเขี่ยพวกรากขาด เนี่ยนะครับก็ ระบบรากเสียหายนี่รอยมันเขี่ยนะครับ นี่ก็ใบชุดที่หนึ่งเริ่ม จะแก่บ้างนะครับบางต้น ก็ประมาณนี้นะครับมี สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างปะปนกันไปเนาะแต่ละ แต่ละโคนต้นดินก็ไม่เหมือนกัน โอเคนะครับภาพรวมก็จะประมาณนี้ เอาเป็นว่าเตรียมตัวให้ ทำใบชุดหนึ่งสองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สะสมอาหารในใบชุดสองนะครับ ใครกลัวไม่ทันก็สามารถสะสมอาหารหรือทำความสมบูรณ์ของใบชุดที่หนึ่งได้นะครับก็ พ่นมีอะไรก็จัดเต็มไปทางใบนะครับ ช่วงนี้ก็หาจังหวะกันแต่ละสวนก็ฝนตกเหมือนกันนะครับ โอเคผมก็จบคลิป ของฤดูกาล ทำดอกฤดูกาล หน้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ก็มีอะไรอัปเดตที่เป็นประโยชน์พอจะมีประโยชน์ผมก็ทำคลิปให้เนาะนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับเพราะว่า ยุ่งกับงานหลายๆงานนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ